ขอหยิบคอมเมนต์ของน้องอีวาคิมขึ้นมาตอบนะคะ คือมันมีประโยชน์มาก ป้าแก้วเห็นแล้วอ่านแล้วน่าสนใจนะคะ คือน้องบอกว่า หนูขอถามป้าแก้วว่า หนูโง่มากเหรอคะ ที่หนูไม่เคยขอเงินแฟนฝรั่งเลย ก็แล้วแต่เขาจะให้หนู เพราะว่าเขาจ่ายค่าหอ ค่าห้อง ค่ากิน ค่าวีซ่า 5 ปี ทุกสิ่งเขาเป็นคนจ่ายให้หมด เขาออกทุกอย่างให้หมดนะคะ แต่หนูไม่เคยขอเงินเขาใช้ เพื่อนหนูเลยบอกว่า หนูโง่ ทำไมไม่รู้จักขอมาใช้หนี้บ้าน ขอบ้านขอรถ หรือขออะไรก็ได้ คือขอจากฝรั่งมากอบโกยว่างั้นเถอะ เพื่อนสอนมา หนูบอกป้าแก้วว่าแฟนหนูเขาช่วยหนูตั้งแต่ยังไม่เคยเจอกัน เขาส่งเงินให้หนูกินใช้ตลอด แต่หนูไม่ได้ทำงานบาร์นะคะ หนูเคยทำธุรกิจส่วนตัว แต่ปิดกิจการลงแล้ว แล้วก็มาเจอแฟนในเว็บไซต์ค่ะ หนูเคยไปต่างประเทศสองครั้ง หนูเห็นแฟนของหนู กว่าเขาจะได้เงินมามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไหนจะค่าใช้จ่ายที่ต่างประเทศอีก หนูพยายามช่วยแฟนประหยัดทุกวิถีทาง ถ้าหนูช่วยได้ แต่เพื่อนหนูนะคะ มักจะพูดว่าให้หนูขอเงินเลย ขอเงินแฟนฝรั่งเลย มันรวยนะคะ แฟนหนูบอกว่า สิ่งนี้ล่ะ ที่หนูแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆนะคะ ก็จะประมาณว่าแฟนน้องไม่เคยขอเงินแฟนเลยนะคะ คือไม่เคยเอ่ยปากขอเงินว่า เฮ้ย ฉันอยากได้อันนั้น ฉันอยากได้อันนี้ ฉันขอความช่วยเหลือ ฉันจะอันนั้น ฉันจะอันนี้ ฉันอยากให้คุณซื้อรถให้ ฉันอยากให้คุณซื้อบ้านให้ เฮ้ย ฉันขอเงินไปทำอันนั้นอันนี้ คือน้องไม่เคยพูด ไม่เคยขอนะคะ แต่ว่าน้องเคยไปหาแฟนที่ต่างประเทศแล้วสองครั้งนะคะ แล้วก็รู้ไปเห็นว่าแฟนทำงานลำบากและเหนื่อยแค่ไหน และการเป็นอยู่ของแฟนเป็นอย่างไรนะคะ แล้วการที่เขาช่วยออกค่าใช้จ่าย ค่าที่พัก ค่าหอพัก ค่าเล่าเรียน ค่าวีซ่า ค่าต่างๆ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ค่ากินอยู่ น้องบอกน้องประทับใจตรงนี้ของแฟนมาก ก็เลยไม่สนใจหรอกว่าเพื่อนจะพูดยังไง แต่มันมีความรู้สึกคือเพื่อนเขาก็อาจจะรักอะนะ แต่ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เวของเราหรือเปล่า มันไม่ใช่แนวทางของเราที่เราจะมาขอเงินแฟนเราหรือเปล่า เพราะว่าเรารู้จักแฟนของเราจริงๆนะคะ คือเพื่อนไม่รู้จักแฟนไง รู้แต่ว่า เออ เขาส่งให้ เขาส่งให้ แสดงว่าเขาต้องมีเงิน ขอสิ ต้องขอสิ ขอเพิ่ม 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 นิสัยคนเราไม่เหมือนกันนะคะ สอดอของคนก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วการที่ แฟนรักและเมตตาน้องก็เพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้ไงนะคะ จงรักษาความดีของตัวเองไว้นะคะ ป้าแก้วขอชื่นชมน้องค่ะ